ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา ตั้งอยู่ หมู่ที่ 2 บ้านน้ำเลา ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2537 โดยกรมพัฒนาชุมชน ต่อมาได้รับการถ่ายโอนภารกิจด้านการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย ให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพ ในปีการศึกษาพุทธศักราช 2545 จนถึงปัจจุบัน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้และภูเขา มีเนินเขาสลับกับที่ราบ หมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการมีจำนวนทั้งหมด 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 2 บ้านน้ำเลา หมู่ 3 บ้านป่ารวก หมู่ 8 บ้านป่าบง และหมู่ 13 บ้านใหม่ไทยเจริญ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา เปิดสอนตั้งแต่ระดับช่วงอายุ 2 ปีถึง 3 ปี และ 3 ปีถึง 4 ปี จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเด็กปฐมวัยในพื้นที่ ให้มีความพร้อมครบถ้วนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา รวมทั้งเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ในการดูแลบุตรหลานเพื่อให้ได้มีเวลาประกอบอาชีพมากขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กมีสุขภาพดี พัฒนาการดี พร้อมทั้ง 4 ด้าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างให้เด็กมีความพร้อมสู่การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา เน้นให้เด็กมีรูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์ มีสมรรถนภาพทางร่างกายคล่องแคล่วว่องไว ชอบเรียนรู้นอกห้องเรียน ทิ้งขยะได้ถูกที่ ร่าเริงแจ่มใส พูดคุยทักทายกับบุคคลที่คุ้นเคยด้วยมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีวินัย สามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยตนเอง มีความอดทน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน โดยครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก แต่งกายให้เรียบร้อย อ่อนโยน และปฏิบัติกับเด็กอย่างเป็นกันเอง สอดแทรกการสอนเรื่องคุณธรรม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และบุคลากรสังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ดังนี้ นายบวรนันท์ ทองพนา ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพ นางฉันทนาผิวฟัก ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพ นางสมพร วงศ์วิสาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวสลิสาไตรพรหมมา ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ นางสาวมัลลิกาปัญญาประสิทธิ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา มีบุคลากรภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 5 ท่าน ได้แก่ นางสมพร วงศ์วิสาร ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา นางรำไพสุทธิ ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวกันศินีบุญกิจรัตวดี ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวธิดารัตน์คำศรี ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก นางกนกวรรณ นราศรี ตำแหน่งจ้างเหมาบริการ กิจกรรมประจำวันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา เวลา 7:30 น.ถึง 8:30 น.รับเด็กตรวจคัดกรองเป็นรายบุคคล เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.เข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ เวลา 9 น.ถึง 9:30 น.กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เวลา 9:30 น.ถึง 10 น.กิจกรรมสร้างสรรค์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมเสรี เล่นตามมุมประสบการณ์ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา กิจกรรมในวงกลม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมกลางแจ้ง 11 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา 20 นาที พักรับประทานอาหารกลางวัน 12 นาฬิกา 20 นาทีถึง 12 นาฬิกา 40 นาที ล้างหน้าแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน 12 นาฬิกา 40 นาทีถึง 14 นาฬิกา 40 นาที นอนหลับพักผ่อน 14 นาฬิกา 40 นาทีถึง 15 นาฬิกา กิจกรรมเกมการศึกษา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 20 นาที ดื่มนม 15 นาฬิกา 20 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เตรียมตัวกลับบ้าน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม นอกเหนือจากนั้น ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา ได้จัดให้มีของใช้ประจำตัวเด็ก เช่น ชั้นวางกระเป๋า ที่นอน แก้วน้ำ แปรงสีฟัน และผ้าเช็ดหน้าของเด็กทุกคน การแต่งกายของเด็กนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา วันจันทร์ใส่ชุดนักเรียน วันอังคารใส่เสื้ออาเซียนสีชมพู วันพุธใส่ชุดพละเสื้อสีม่วง กางเกงวอร์มขาสั้น วันพฤหัสบดีใส่ชุดนักเรียน วันศุกร์ใส่ชุดไทยโจงกระเบน